สวัสดีค่ะ ริญญ์รภัส ศรีศุภณัฐธนากุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจนนี่ค่ะ อายุ สามสิบ ปีนะคะ อาชีพก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นผู้จัดการคลินิกศัลยกรรมความงามอยู่ย่านสุขุมวิทนะคะ แล้วก็จะมีธุรกิจส่วนตัวอยู่ สอง อย่าง ก็คือเปิดร้านส่งพัสดุ แล้วก็เป็นร้านค้าออนไลน์เกี่ยวกับเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ ก่อนที่จะมารู้จักธุรกิจ A โฟร์ เอส นะคะ ก็จะมีพื้นฐานเกี่ยวกับธุรกิจนี้อยู่แล้ว เพราะคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ที่นี่นะคะ โดยที่ตอนนั้นที่ตัดสินใจเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นช่วงโควิดค่ะ ก็โควิดทำให้ธุรกิจของเราแล้วก็งานของเราปิดหมดนะคะ คลินิกความงามก็คือปิดทั่วทั้งประเทศไม่สามารถเปิดได้ เราก็เลยลองเข้ามาศึกษาเรื่องเกษตร จะต้องบอกว่า สองอาทิตย์แรกอะค่ะ ยอดขายอยู่ที่แสนห้าค่ะ แล้วก็อยากจะบอกทุกๆคนนะคะ ที่ยังไม่เคยทำธุรกิจหรือไม่รู้จักธุรกิจของ A โฟร์ เอส หรือที่เขาเรียกว่าธุรกิจเครือข่าย หรือของบริษัท A โฟร์ เอส ว่าดียังไง อยากจะบอกว่านะคะ เป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน สองอาทิตย์แรก เจนนี่สามารถทำรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทได้ เจนเชื่อว่าทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ